สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะออกมานำเสนอเกี่ยวกับประเทศเมียนมาค่ะ ประเทศเมียนมานะคะ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และมีชื่อภาษาอังกฤษว่า The Republic of the Union of Myanmar ค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงมีทั้งคำว่าพม่าและก็คำว่าเมียนมา ทั้งสองคำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วเราควรเลือกใช้คำไหนจึงจะเหมาะสมกว่ากัน วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบของคำถามนี้กันค่ะ ประเทศพม่าที่เราเรียกกันจนติดปากนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษเดิมว่าเบอร์มา จนกระทั่งในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง รัฐบาลพม่านะคะ ก็ได้ประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศเป็น The Union of Myanmar ด้วยเหตุผลว่าเป็นการออกเสียงที่ถูกต้อง และคำว่าเมียนมานะคะ ก็มีความหมายครอบคลุมทุกชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในดินแดนนี้ ในขณะเดียวกันนะคะ ฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลทหารก็ระบุว่าการกระทำเช่นนี้นะคะ คือการพยายามกลืนทุกชนเผ่า ให้กลายเป็นพม่า ทั้งๆที่พม่านะคะ ประกอบด้วยชนเผ่าที่หลากหลาย ชนเผ่านะคะ ที่ปกครองร่วมกันและเป็นเจ้าของแผ่นดินร่วมกัน ซึ่งชื่อใหม่นี้นะคะ ก็ไม่ แม้จะเป็นที่ยอมรับขององค์การสหประชาชาติ แต่บางชาติเช่นสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรนะคะ ยังไม่ให้การยอมรับการเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้ เนื่องจากนะคะ ไม่ยอมรับรัฐบาลทหารที่เป็นผู้เปลี่ยนชื่อค่ะ ภายหลังในการเลือกตั้งใหญ่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ รัฐสภาของเมียนมาก็ได้ลงมติเปลี่ยนชื่อประเทศอีกครั้ง เป็นสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา จากเดิมคือ The Union of Myanmar เปลี่ยนเป็น The Republic of the of the Union of Myanmar นะคะ ปัจจุบันพม่าก็มีรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ ซึ่งมีรัฐสภาซึ่งประกอบด้วยสภาประชาชน สภาชาติพันธุ์ และสภาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อใหม่นี้นะคะ ก็เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก เพื่อนๆได้คำตอบหรือยังคะว่าเราควรเรียกประเทศว่าพม่าหรือว่าเมียนมากันแน่ ถ้าได้คำตอบแล้วเราไปเรียน เราไปรู้จักกับเมืองหลวงของพม่ากันต่อเลยค่ะ
ชื่อเมืองหลวงนะคะ เนปิดอว์ ความหมายของเนปิดอว์ในภาษาเมียนมามีความหมายตรงตัวว่า ราชธานีหรือที่อยู่ของกษัตริย์ แต่ถ้าแปลตามคำอาทิคำว่าเน หมายถึงพระอาทิตย์ คำว่าปิ หมายถึงเมือง ส่วนคำว่าดอ หมายถึงความยิ่งใหญ่ ย้ายเมืองหลวงมาจากย่างกุ้งในวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าสี่แปด หลังจากที่พลเอกตานฉ่วย อดีตประธานาธิบดีเมียนมาได้สั่งให้สร้างเมืองหลวงใหม่อย่างเงียบๆตั้งแต่ปี สองห้าสี่ห้า และมีการเฉลิมฉลองการย้ายเมืองหลวงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าสี่เก้า ค่ะ กรุงเนปิดอว์ตั้งอยู่กึ่งกลางของประเทศ อยู่ระหว่างกรุงย่างกุ้งกับเมืองมัณฑะเลย์ มีถนนถึง สิบ เลน พื้นที่โอบล้อมด้วยภูเขา ตั้งอยู่ในเมืองเปียนมนา ทางตอนกลางของประเทศ ผังเมืองของกรุงเนปิดอว์จะถูกเป็นแบ่งเป็นสี่โซนหลักได้แก่ โซนราชการ Military Zone โซนโรงแรม Hotel Zone โซนอุตสาหกรรม Industry Zone และโซนทหาร Military Zone ประชากรที่อาศัยอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการค่ะ เหตุผลที่ย้ายเมือง คือความเชื่อด้านโหราศาสตร์ ในประวัติศาสตร์กษัตริย์ของพม่ามักจะมีการย้ายเมืองหลวงอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากพระมหากษัตริย์ของพม่าจะมีความเชื่อในคำทำนายต่างๆ หากคำทำนายเป็นอาเพศ ก็จะต้องแก้เคล็ดด้วยวิธีต่างๆ อย่างเช่นการย้ายเมืองหลวง รวมถึงพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็งก็จะสร้างเมืองของตัวเองเป็นราชธานี แต่ถ้าลูกหลานไม่เก่ง กษัตริย์เมืองอื่นก็จะไปตั้งราชธานีใหม่ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ด้านความมั่นคงนะคะ จากภูมิศาสตร์ของเนปิดอว์วันนั้นถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมาก เนื่องจากตั้งอยู่ตรงใจกลางของประเทศ และเป็นเส้นทางคมนาคมหลักที่เชื่อมกรุงย่างกุ้งและมันดาเลย์ ล้อมไปด้วยภูเขา ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการถูกจับสัญญาณจากฝ่ายตรงข้าม และทำให้ยากต่อการถูกโจมตีจากชนกลุ่มน้อยแล้วก็ศัตรูของรัฐบาลค่ะ รวมถึงเป็นจุดที่สามารถตั้งรับกับชนกลุ่มน้อยเช่น ฉาน ฉิน และกะเหรี่ยง จากทั้งทิศเหนือ ใต้ ออก และตกได้เป็นอย่างดีค่ะ
สาม ภาษา ศาสนา และจำนวนประชากร ภาษาพม่า ศาสนาพุทธนิกายเถรวาท พม่าบัญญัติให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติตั้งแต่ปี คศหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ปัจจุบันพุทธศาสนาเป็นสถาบันที่แข็งแกร่งที่สุดในพม่า สืบเนื่องจากประเพณีปฏิบัติอันยาวนานหลายประการ ประการแรก ความใกล้ชิดระหว่างสถาบันกษัตริย์กับสถาบันภิกษุ ซึ่งต่างก็พึ่งพาอาศัยกันและกัน ประการที่สอง การรักษาความเข้มข้นขององค์ความรู้และวินัย โดยผ่านปะทะสังสรรค์กับผู้นำทางศาสนาประเทศอื่นๆในเครือข่ายพุทธศาสนาเถรวาท โดยเฉพาะศรีลังกาและไทย และประการที่สามคือ การทุ่มเททรัพยากรสมบัติวัตถุและงานฝีมืออันเป็นประณีตบรรจงให้กับภิกษุปูชนียสถานและโลกทางกายภาพของชาวพุทธ จำนวน ห้าสิบสี่ล้านหกแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน สี่ สกุลเงิน หนึ่งจับพม่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง บาท ราคาณวันที่ สอง มีนา หกสี่ ห้า เวลา เทียบกับไทยช้ากว่า สามสิบ นาที เพราะประเทศเขาได้กำหนด ไทม์โซนไว้ที่ จี เอ็ม ที บวก หกจุดสามศูนย์ นั่นเอง
เราจะมาพูดถึงสายการบินและสนามบินประจำประเทศเมียนมานะคะ ท่าอากาศยานนานาชาติเนปิดอว์ค่ะ ท่าอากาศยานนานาชาติย่างกุ้งค่ะ ท่าอากาศยานนานาชาติมัณฑะเลย์ค่ะ แล้วก็ท่าอากาศยานนานาชาติหันตาวดีนะคะ เป็นว่าที่สนามบินนานาชาติแห่งใหม่ของเมียนมานะคะ เป็นการรวมทุนสร้างระหว่างบริษัทสิงคโปร์และญี่ปุ่นที่ประมูลสัมปทานได้ค่ะ ส่วนสนามบิน เมียนมา National Airlines หรือเมียนมาแอร์นะคะ ฐานฐานการบินหลักตั้งอยู่ที่สนามบินนานาชาติย่างกุ้งค่ะ เป็นสายการบินประจำชาติของประเทศพม่าก่อตั้งพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ ชุดแอร์โฮสเตสนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตสีฟ้า สโลงสีน้ำเงิน ส่วนสจ๊วตจะสวมชุดสูททางการค่ะ แล้วก็ท่าอากาศยานนานาชเอ้ยท่าขอโทษขออภัยค่ะ ท่าอากาศยานภายในประเทศนะคะ มีท่าอากาศยาน ลาเสี่ยว ท่าอากาศยานลอยกอ แล้วก็ท่าอากาศยาน มานออง ท่าอากาศยานมัทเลชาน เมียตาซี ท่าอากาศยานเมาะลำเลิง ท่าอากาศยาน มวยยวา ท่าอากาศยานมะลิด ท่าอากาศยานมะยิจีนา ท่าอากาศยานแปร ท่าอากาศยานชิดเว ท่าอากาศยานท่าขี้เหล็ก ท่าอากาศยาน ด่านตะเว ท่าอากาศยานเจาะพยู ท่าอากาศยานมะกะเว ท่าอากาศยานยองอู ท่าอากาศยาน พะโม ท่าอากาศยานบกเปียน ท่าอากาศยานทวาย ท่าอากาศยานเฮโฮ ท่าอากาศยานเกาะสอง ท่าอากาศยานเชียงตุง ท่าอากาศยานอาน ท่าอากาศยานปูดาโอ ท่าอากาศยานมงแซะ ท่าอากาศยานกะเลมโย ท่าอากาศยานคำตีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ห้า แลนด์มาร์คนะครับ เจดีย์ชเวดากอง ย่างกุ้ง มหาเจดีย์ชเวดากอง ตั้งอยู่บนเนินเขาเสนคุตตะมานาน สองพันห้าร้อย ปี มีตำนานเล่าว่า เจดีย์ชเวดากองนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล สองพี่น้องตปุสสะและพัลลิกะ เดินทางไปค้าขายที่อินเดีย และเสื่อมใสในพระพุทธศาสนาจนปวารณาเป็นอุบาสกคู่แรกในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าจึงประทานเส้นเกศาให้แปดเส้น ทั้งสองจึงนำมาบรรจุลงเจดีย์ที่เมืองอสิตัญชนะ เริ่มแรกเพียง เก้า เมตร แต่มีการบูรณะองค์เจดีย์มาหลายสมัย พระเจ้าแผ่นดินได้ถวายทองคำแท้ตีเป็นแผ่นทองหุ้มพระธาตุเอาไว้ ทำให้องค์เจดีย์มีความสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร การเที่ยวชมเจดีย์ชเวดากองนั้นสามารถเที่ยวชมได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยมีรอบฐานมีทางขึ้น ทั้งสี่ทิศ ตอนกลางวันสามารถชมความอลังการ ของพระพุทธศิลป์ของพม่าได้ชัดเจน ทั้งเจดีย์และพระพุทธรูป ที่ประดิษฐานอยู่บนบริเวณรอบๆวิหารทั้งสี่ทิศ ในตอนกลางคืน ก็จะมีแสงไฟไปทั่วบริเวณเหลืองอร่ามงามตา เป็นที่มาของความหมายชเวดากองที่ว่าทองแห่งเมืองดากอง หรือทองแท่ง เมืองย่างกุ้งนั่นเอง หาดงาปาลีนะครับ เมืองตังตะแว ชายหาดอันแสนสงบที่มีชื่อเสียงของพม่า ตั้งอยู่เมืองตังตะแว รัฐยะไข่ รายล้อมไปด้วยวิถีชาวประมง ชีวิตความเป็นอยู่และการประมงแบบดั้งเดิมของคนในท้องถิ่น เหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ชายหาดมีความยาวประมาณ สาม กิโลเมตร มีจุดชมวิว ซึ่งมองเห็นมหาสมุทรอินเดียได้อย่างชัดเจนครับ และทะเลเจดีย์พุกาม ตั้งอยู่พุกาม นับว่าเป็นเมืองต้นกำเนิด ศาสนาพุทธเถรวาท เนื่องจากพระเจ้าอนิรุทธนำศาสนาเถรวาทเข้ามา จึงสร้างเจดีย์ไว้มากมาย เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ในสมัยนั้นมีเศรษฐกิจที่ดี เจริญรุ่งเรืองจึงทำให้มีเจดีย์เป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกมากมาย ทั้งกราบไหว้สักการะขอพร เช่ารถชมวิวรอบๆเมือง ขึ้นหอคอยดูวิวจากที่สูงจะเห็นเจดีย์ต่างๆ เป็นที่มาของทะเลเจดีย์ดังข้างต้น ยังมีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ก็คือการขึ้นบอลลูน ที่เปิดแค่ช่วงฤดูร้อนและหนาว ต้องจองล่วงหน้าทางออนไลน์เป็นทางเลือกอีกทางให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ เที่ยวได้ชมวิวทะเลเจดีย์อีกด้วย
มาต่อกันที่พระธาตุอินแขวน ตั้งอยู่เมืองไจ่โถในรัฐมอญ หรือไจ่ทิโยในภาษาพม่าโกลเด้นร็อก ตามนักท่องเที่ยวตะวันตก เป็นเจดีย์สีทององค์เล็กๆ ตั้งอยู่บนหินสีทองขนาดใหญ่น้ำหนัก หกร้อย ตัน ตั้งอยู่บนริมผา ซึ่งชาวมอญต่างเชื่อว่าพระอินทร์นั้นนำหินมาแขวนไว้นั่นเอง สำหรับการเดินทางนั้นใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมง จึงมีจุดพักที่เป็นลักษณะแคมป์ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนกัน การสักการะพระธาตุอินแขวนนั้นนะคะ ต้องเดินผ่านพระนางชเวนันจิน เชื่อว่าหากเจ็บป่วยตรงไหนนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานความเจ็บปวดนั้นจะหายไปค่ะเมื่อเดินผ่านพระนางชเวนันจินมาบริเวณลานกว้างแล้ว ชาวพม่านะคะจะนิยมมาปฏิบัติธรรม สวดมนต์พร้อมนอนค้างคืน เพื่อรอชมพระอาทิตย์ขึ้นเหนือพระธาตุอินแขวนตามความเชื่อของเมียนมานั่นเอง ต่อมานะคะ พระราชวังมัณฑะเลย์ตั้งอยู่ในเขตมัณฑะเลย์ ซึ่งเมืองมัณฑะเลย์นั้นนับว่าเป็นราชธานีแห่งสุดท้ายในยุคสิ้นสุดการปกครองของระบอบกษัตริย์นะคะ มีพระเจ้าทีบองเป็นกษัตริย์องค์สุดท้าย พระราชวังมัณฑะเลย์นะคะแห่งนี้นะคะทำมาจากไม้สักทั้งหลังนะคะ ประดับด้วยการแกะสลักไม้ ทองคำ และเพชรนิลจินดาอีกมากมาย ในปีพศสองสี่แปดแปด กองทัพอังกฤษได้ทิ้งระเบิดทำให้พระราชวังแห่งนี้นะคะ เสียหายเป็นอย่างมากเลย และมีการบูรณะใหม่ในปีพศสองห้าสามสาม แต่ก็ลดทอนความละเอียดของงานแกะสลักเหลือไว้เพียงกลุ่มอาคารต่างๆนั่นเองค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวมรดกโลกประเทศเมียนมา เมืองพุกาม พุกาม มรดกโลกทางวัฒนธรรมของเมียนมา มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นสถานที่สำหรับการบูชาของชาวพุทธ ซึ่งเมืองพุกามนะคะ เคยถูกเสนอชื่อเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่ด้วยรัฐบาลเผด็จการในช่วงนั้น เพิกเฉยต่อคำแนะนำของยูเนสโก ในการบูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถานต่างๆ จึงทำให้การเสนอนั้นถูกยกเลิกไปค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวส่งผลกระทบทำให้สถูปเจดีย์ได้รับความเสียหาย ทางการเมียนมาจึงเสนอชื่อเมืองพุกาม ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกอีกครั้ง หลังจากการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เมืองโบราณอาณาจักรพิว เมืองโบราณนะคะ ถูกประกาศให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม รวมพื้นที่ไปถึงเมืองโบราณศรีเกษตร เปียทโนมโย และหะลินยี ที่สร้างในยุคเดียวกันค่ะ ในราวพุทธศตวรรษที่สี่ เป็นดินแดนที่มีความรุ่งเรืองนะคะ มาอย่างยาวนาน หนึ่งพัน ปีถึง สองร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งเมืองโบราณแห่งนี้นะคะ มีร่องรอยความเจริญที่เหลืออยู่ คือ ซากพระราชวัง เจดีย์ กำแพงอิฐ พระพุทธรูป สุสานโบราณ และการจัดการชลประทานนะคะ เมืองโบราณอาณาจักรพิวนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าค่ะ ชนชาติพิวนะคะ มีความสำคัญในการวางรากฐานงานสถาปัตยกรรมให้คนรุ่นหลังอีกด้วยค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นของที่ระลึกของเมียนมานะคะ สัญลักษณ์ของชาวเมียนมาที่ไม่ว่าเราจะไปตรงส่วนไหนของประเทศเมียนมา เราก็มักจะเจอเด็กๆนะคะ หนุ่มๆสาวๆ จนกระทั่งคนสูงวัยปะแป้งธนาคากันนะคะ ซึ่งเป็นแป้งที่เป็นเคล็ดลับความสวยของชาวเมียนมา ด้วยคุณสมบัติของธนาคารที่ช่วยให้ผิวเนียนใส ลดสิว ลดรอยผื่น และควบคุมความมันนะคะ จึงทำให้ เห็นว่าคนทั่วไปนะคะนิยมใช้กันและมักจะมีการนำเข้ามาประเทศไทยนะคะ ดังนั้นหากได้เราได้มีโอกาสได้ไปพม่านะคะ เราก็จะไม่ลืมที่จะซื้อแป้งธนาคารมาเป็นของฝากให้แก่เพื่อนๆนะคะ ต่อมาจะเป็นสโรงแล้วก็ผ้าถุงค่ะ สโรงและผ้าถุงคือวัฒนธรรมของชาวพม่าที่ยังอนุรักษ์ไว้นะคะ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะชายหรือหญิงก็นิยมนุ่งสโรงกันนะคะ สโรงของพม่านะคะจะมีสีสันที่สดใส แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ เหมาะแก่การจะซื้อไปเป็นของฝากให้ ญาติผู้ใหญ่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นชาของพม่านะคะ ชาของพม่าจะเป็นชานม รสชาตินุ่มๆหอมๆ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะคะ จะมาในรูปแบบของชาสำเร็จรูป ทรี in วัน นะคะ เพียงแค่ฉีกซองกับน้ำร้อนก็สามารถดื่มได้เลย โดยไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเติม รสชาติชานะคะจะออกรสชาติหวานกลมกล่อม แล้วก็มีความหอมหวานของชานะคะ เหมาะแก่การซื้อไปให้ผู้ใหญ่นะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็น ขนมถั่วอบนะคะ ยี่ห้อ Peanut Crisps Candy นะคะ ซึ่งเป็นขนมถั่วที่เหมือนขนมตุบตับ ซองมีหลายสีนะคะ แต่รสชาติจะเหมือนกันทั้งหมด จะออกแข็งๆหน่อย แต่ก็เคี้ยวเพลินด้วยรสชาติหวานมันของถั่ว นอกจากนี้ยังมีมะม่วงหิมพานต์ที่มีขายอยู่ตามตลาดนัดนะคะ มีทั้งแปรรูปและไม่แปรรูป สามารถเลือกซื้อไปฝากคนที่บ้านได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะกลุ่ม